ขอบคุณครับบรรยากาศที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดสระแก้วก็ยังคงเป็นเหมือนเช่นเดิมที่ผ่านมานะครับในเช้าวันนี้ประชาชนก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติเหมือนกับเช่นตอนที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงในช่วงแรกๆครับแต่ว่าวันนี้กิจกรรมที่สำคัญที่ศูนย์พักพิงที่ผมยืนรายงานอยู่ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญสำหรับเด็กๆที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับก็คือการตรวจสุขภาพร่างกายตรวจสุขภาพจิตใจรวมไปถึงการตรวจพัฒนาการของน้องๆหนูๆจากกรมอนามัยครับวันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกับผู้แทนจากกรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยในพื้นที่ใกล้เคียงที่จะมาทำกิจกรรมวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ดิฉันนางทิพวรรณจุมแพงนะคะก็เป็นผู้แทนจากศูนย์อนามัยที่หกกรมอนามัยค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรมาทำให้กับเด็กๆบ้างครับ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมที่ศูนย์อนามัยที่หกทำในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการ ดูในเรื่องของเด็กค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการค่ะมีการส่งเสริมพัฒนาการค่ะในส่วนของเด็กเนี่ยกลุ่มศูนย์ถึงห้าปีค่ะทางทีมเนี่ยเราก็จะมีลงมาในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการในการตรวจ ดี เอส พี เอ็ม ค่ะแล้วก็มีในเรื่องของการคัดกรองภาวะซีดในส่วนของ ดี เอส พี เอ็ม วันนี้ค่ะที่เราลงมาคัดกรองก็พบว่าเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้านะคะในเรื่องเกี่ยวกับภาษาเรื่องของการพูดในทางแก้ไขเนี่ยทางทีมเนี่ยก็ได้มีการนำหนังสือนิทานมาให้ผู้ปกครองได้อ่านแล้วก็ฝึกเด็กพูดค่ะแล้วก็ในส่วนของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะที่มีการหยิบจับเนี่ยก็จะมีแบบยังไม่ผ่านเกณฑ์เราก็จะมีในเรื่องของดินเบาแล้วก็ดินน้ำมันมากระตุ้นให้เด็ก ทำในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อมือค่ะส่วนในเด็กที่อายุเกินห้าปีขึ้นไปเรามีในเรื่องของการกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการมีเกมมาให้เล่นค่ะมีการระบายสีมีการปั้นดินเบามีการเป็นปั้นดินน้ำมันนะคะแล้วก็ในส่วนของเด็กที่โตหน่อยมีกิจกรรมเล่นแชร์บอลค่ะมีการวิ่งซิกแซกตรงนี้ก็จะลดกิจกรรมจะลดในเรื่องของการเหนื่อยนิ่งจะมีการเพิ่มกิจกรรมเข้ามาในศูนย์พักพักพิงค่ะก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีในเรื่องของการทำกิจกรรมมีในเรื่องของการเคลื่อนไหวออกแรงมีในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ลดการเล่นมือถือค่ะทางกรมอนามัยเนี่ยเราก็ จะเป็นในเรื่องของการดูแลกลุ่มวัยวันนี้เรามาดูกลุ่มวัยในเรื่องของแม่และเด็กแล้วก็ในเรื่องของเด็กศูนย์ถึงห้าปีแล้วก็ ในเรื่องของเด็กโตด้วยค่ะ
ปกติแล้วคำว่าดูแลกลุ่มวัยเนี่ยแสดงว่าบางครั้งเราต้องไปดูแลกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างนี้บ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ในส่วนของผู้สูงอายุนะคะเรามีในส่วนของยางยืดค่ะมาให้ผู้ป่วยได้ สำหรับคนที่ติดบ้านติดเตียงนะคะตรงนี้ก็มียางยืดมาให้ ในเรื่องของการเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะก็จะมีทีมวันนี้เราลงมากับศูนย์อนามัยที่สี่ด้วยนะคะก็จะมีทีมลงไปช่วยให้ผู้สูงอายุได้มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็มีในเรื่องของการพูดคุยนะคะในเรื่องของ การลดความเครียดให้กับผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อย่างปกติแล้วเหตุการณ์ก็เกิดมาเกือบจะสามสัปดาห์แล้วในอย่างในช่วงสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ยเรามีการทำกิจกรรมที่ลักษณะแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงบ้างไหมครับ
ในในส่วนของกิจกรรมทางศูนย์ที่ลงเนี่ยค่ะเราจะลงวันจันทร์พุธศุกร์จริงๆเราก็จะมีศูนย์วิชาการที่มีส่วนร่วมในเรื่องของกระบวนการพวกนี้ค่ะอาอยู่ด้วยนะคะแต่ในส่วนของกรมอนามัยเองเนี่ยเราดูแลในส่วนของอแม่และเด็กนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ลงเพียงศูนย์เดียวค่ะที่นี่มีสี่สิบกว่าแห่งเราก็จะจัดทีมลงมาแล้วก็มีการทำกิจกรรมในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการก็คือเราก็จะทำได้ในในทุกๆศูนย์นะคะ
ปกติเราเวลาทำกิจกรรมนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
ในส่วนของเด็กหนึ่งคนใช่ไหมคะถ้ามีการตรวจ ดี เอส พี เอ็ม เนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าตรวจแล้วพบว่าเด็กคนนั้นมีพัฒนาการที่ล่าช้าหรือว่ามีเรื่องของการขาดสารอาหารตรงนี้เราเสริมยังไงฮะ
ตรงนี้นะคะในในส่วนของข้อมูลที่เราตรวจได้เนี่ยมีการคัดกรองเราจะประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดค่ะมีข้อมูลเนี่ยส่งกลับให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดค่ะเพื่อที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองในส่วนแรกเนี่ยเราพูดคุยก่อนนะคะแล้วเราก็ส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ถ้ามีในเรื่องของการภาวะซีดที่เราตรวจแล้วเจอภาวะซีดเนี่ยเราส่งให้เจ้าหน้าที่รพสต เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็ส่งเด็กเนี่ยไปรับยาที่ที่ตามสิทธิ์เขาอะค่ะที่รพสตที่เรามาตรวจวันนี้ก็มีพบในเรื่องของภาวะซีดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากค่ะวันนี้เราตรวจประมาณเกือบเกือบยี่สิบคนนะคะเราตรวจเจอภาวะซีดอยู่ประมาณสักสองคนค่ะค่ะ
เราส่งข้อมูลให้กับทางสาธารณสุขจังหวัด
ใช่ค่ะเพื่อที่เด็กจะได้ไปเข้ากระบวนการในเรื่องของการรักษาหรือว่าการรับยาต่อค่ะค่ะ
โอเควันนี้ก็รบกวนเวลาของคุณพี่สักเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไงก็หวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนหวังว่าจะสงบลงโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเฉพาะการเรียนหนังสือการเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนครับและนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดสระแก้วช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีครับ